ท่านสมาชิกที่รักทุกท่านนะครับ มาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ วันนี้ก็มาเสนอ แบ่งปันหลักสิบบนสูตรมาตรฐานนะครับ4ตัวมา1ตัวแล้วก็5ตัวมา1ตัวชนออกมาแล้วจะเป็นอย่างนี้ชนออกมานะครับนะชนออกมาได้อย่างนี้ ตั้งแต่63มานะครับ จริงๆมันเดินยาวกว่านี้นะครับแต่เอาแค่นี้พอนะครับเอาแค่สูตรหน้ากระดาษ A4 พอนะครับท่านจะไปจิกนะ นี่สูตรมาตรฐานงวดนี้นะครับนี่ อาจจะแปลกกับสูตรที่ให้ไปก่อนหน้านั้นนะครับนะไปก่อนนั้นก็ มารู้ว่าสูตรไหนจะหลุดเดี๋ยวอาจารย์จะคัดให้อีกทีนะ ว่าสูตรไหนชนเยอะเอาตัวนั้นแหละนะครับและมีตัวเด่นด้วยนะครับนะ สองสูตรชนออกมาครับได้6ตัวเดียวออก63งวดนี้ได้ชนออกมาสองสูตรงวดนี้ได้เยอะนะครับ3ตัว3ตัวก็30ชุดอะถ้าเราไม่รู้หลักหน่วยนะ30ชุดถูกแง่ๆอยู่แล้วนะครับนะนี่09งวดนี้ก็79งวดนี้ก็00งวดนี้ออก77ก็เข้า5 5กับ9ออก94 6ตัวเดียวออก63 4กับ8ออก87 2กับ8ออก27 8ตัวเดียวโคโลออก88งวดนี้048นะครับนี่048นะอันนี้เขียนเลอะหน่อย048ออก09 5กับ9ออก52 3กับ9ออก92 2กับ4ออก46 248ออก224งวดที่แล้ว159ออก52งวดนี้ ชนออกมาแล้ว20นะครับเหลือ6กับ8อาจารย์วงให้เลยครับนะไม่ต้องลังเลเลย6กับ8จับ8ตัวเดียวนะครับปักหลัก10นะแต่ไอ้งวดไอ้ตัวนั้นมันเป็น6นะถ้าไปชนอีกสูตรหนึ่งที่ว่า1469ละ มันจะชนตัวนี้เป็นชน6แต่อาจารย์มั่นใจกลัวสูตรนั้นจะหลุดนะครับเพราะ6มีตำหนิหน่อยหนึ่งถ้าใครจะเอา6ก็ได้ไม่ว่ากันนะ อีกสูตรหนึ่งเป็น1469ไงถ้ามาชน6ตัวเดียวแต่อาจารย์ มั่นใจว่า น่าจะมี8พอดูนี่ตามตัวเลขเด่นนี้เนี่ยยังไม่ได้คัดออกมาให้ท่านจะมาชิกดูนะอันนี้ มาเรียงกันดูมันงวดที่แล้วเรียงไว้อย่างนี้แล้วหาใบนี้ไม่เจอท่านจะมาชิก นี่หาเจอแล้วมาต่อเลยไม่ได้ดูเลยนี่ ไม่ได้ดูเลยนะครับอันนี้1กับ2อันนี้2กับ5นี่2กับ7มันชนข้อดี2เลยนะนี่หาใบนี้ไม่เจอเขียนไว้แล้วมันไปทับอยู่นู่นข้างล่างตะกร้านะครับนะข้างล่างตะกร้าเลยถ้า2ตัวนี้ต้องไปยิง7กับ8คู่โต๊ดนี่มันเป็น2เลยนี่ดูงวดนี้ถ้าจะมี7กับ8 8กับ9 0กับ3แล้วก็9กับ4นะครับ8 2ตัว9 2ตัวเท่ากับ8กับ9เด่นนะบอกไว้ก่อน8กับ9ตัวนี้ให้ไปยิงตัวนี้ ตัวนี้เดินมาหลายสิบงวดนะจะ30กว่างวดแล้วเนี่ย2ตัวมาตัวนี้ เอาไปชนนี้เอาไปยิงคู่โต๊ดนะครับ8 0 9 9 0 8 3 9 3ได้คู่โต๊ดแล้วได้คู่โต๊ดแล้วนะครับ8 0 8 0 8 3 9 0 9 3นะครับ8กับ9ตัวนี้บอกไว้ก่อนนะศูนย์นี้บังคับ10หน่วยนะ สูตรนี้นะครับนะเดี๋ยวจะลอกใส่ AC ทีหนึ่งนะดูอย่างนี้ท่านไม่เข้าใจหรอกอันนี้สูตร1สูตร2สูตร3สูตร4ยังลงไม่หมดนะ4กับ9นี่มีรู้สึกว่า3สูตรนะ4กับ9แล้วก็ตัวเดียวมาตัวเดียวเป็น9ก็บอกท่านจะมาชิกไปแล้วนะครับนะนี่สูตรนี้สูตรมา3นี่อันนี้ได้6กับ8 6กับ8 6กับ8หลัก10แต่อาจารย์เล็ง8ใครจะเอา6ก็ไม่ว่ากันนะนี่หลัก10บน16 สิงหานี้มั่นใจนะครับมั่นใจและหลักหน่วยสูตรหนึ่งนะท่านจะมี กลัวหลักหน่วย703จะไปหลักอื่นนะกลัวไม่ไปหลักหน่วยครับสังหรณ์ใจยังไม่รู้เพราะวันไอ้สูตรนั้น แข็งมากเดี๋ยวจะมาลงทีหลังนะเอาหลัก10ไปก่อนมันไม่มี703เลยนะครับงวดนี้งวดที่แล้วมันตรงนะจริงๆมันตรง2ตัวเดียวเนี่ยอาจารย์นี่ ไปสายด่วนไม่มาก็โอ้โหมามันคนละทางก็เลย มึนตึ๊บเลยงวดที่แล้วนะครับ ยิ่งเกิดภาวะสงครามด้วยไม่มีสมาธิด้วยนี่ใบนี้ละหาไม่เจอนะครับใบนี้หาเจอนี่หลัก10มาตรฐานนี่สูตรนี้เยี่ยมมากนะครับนะเยี่ยมมากสูตรนี้ นะครับ คำเตือนเดี๋ยวจะให้ดูสูตรนะครับสูตรมาตรฐานนะสูตรมาตรฐานเดี๋ยวก่อนอื่นก็คำเตือนเช่นเคยครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับช่องนี้จัดขึ้นมาเป็นแนวทางไว้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเราไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับอ่ะใครอยากได้สูตรนะมาดูนี่ทำไมได้6กับ8นี่สูตรที่1นะนี่สูตรที่1นะมีการบวก4ด้วยนะครับจะได้ตัวนี้นะครับนะ แคปไว้เลยนี่มีกี่จุดกี่จุดนะนี่สูตรที่2นี่มีกี่จุดกี่จุดก็ทำตามนี้นะที่อาจารย์ไว้เนี่ย2สูตรออกมานี่มันจะได้ตัวนี้สูตรแรกจะได้4 6 8 0สูตรที่2ก็6 9 2 5 8 3เนี่ยเขาเรียกว่าหวย3จังหวะชนออกมาออกได้6กับ8แต่อาจารย์ลง8นะใครจะเอา6ไปว่ากันแต่อีกสูตรหนึ่งไม่ได้6 9 1 4มันจะชน6นะแต่อาจารย์6ตัวนี้ แต่ชอบ8 8มากกว่า6 <laughs> ในนี้ไม่มี6เลยตัวเด่นนี่ไม่มี6สักตัวเลยบอกว่าเอ๊ะ แล้ว6มันมีตำหนิด้วยนะครับ6มีตำหนินี่อันนี้7กับ8 8กับ9 0กับ3 9กับ4ให้ดูจริงๆนะงวดนี้หวยงวดนี้ที่เดี๋ยวทำโต๊ะให้นะครับจริงๆนะ7กับ8 0กับ3 9กับ4นี่มันหวยมา3ตัวแล้วถ้าทุกสูตรไหนสูตรหนึ่งไม่ผิดนะครับ0กับ3มา1ตัว9กับ4มาได้ตัวเดียวแล้วก็7กับ8มาด้วยตัวเดียวนะครับถึงว่า6มันไม่มีถึงว่าวง8ไว้ก่อนเลย วง8ไว้ก่อนเลย เล่นอะไรก็แล้วแต่ให้มี8งวดนี้ <laughs> เล่นอะไรก็แล้วแต่ขอให้มี8งวดนี้ <laughs> นะเล่นอีหยังก็แล้วแต่ขอให้มี8นะจ๊ะนะจ๊ะงวดนี้8มาแรงนะจ๊ะนะ8มาแรงวันนี้นะครับนะ นี่ชอบลูกฟันให้เลย8ตัวเดียวปักหลัก10 6กับ8แล้วแต่ฟัน8ตัวเดียวนะครับไอ้1469งวดนี้อาจารย์กลัวมันจะไปหลักอื่น กลัวจะไปหลักอื่นนะครับนะ กลัวจะไม่หล่นหลัก10แหละกลัวจะไปหลักอื่นเพราะว่าดูทางหวยแล้วมัน หวยมันทำมาหลักมันมาดุยดุยจริงเวลาจริงก็เปลี่ยนปั๊บเลยมันเป็นอย่างนั้นไปนะครับนะเปลี่ยนนะครับนะ ตัวนี้ตัวสำคัญเลยนี่ตัวนี้ นี่จะลอกใส่ A4 ไว้แล้ว หาไม่เจอหาไม่เจอนี่ตัวนี้ตัวสำคัญเลยนี่นะครับ ตัวสำคัญเลย เยอะดีให้สมาชิกเลยก็ได้นะครับนะ8ชุดโต๊ด นะ8ชุด โต๊ดเลยนะครับ8ชุดโต๊ดนะ16 สิงหานะครับเดี๋ยวทำ3ตัวให้เลยนะไม่เสียเวลานะครับเผื่อท่านจะไปซื้อลอตเตอรี่16 สิงหานะครับนะ16 สิงหา สิงหาคมนะครับ ปากกาเขียนไปเขียนมาก็จะหมด2568นะครับนะ อันนี้มาตัวใช่ไหมครับ7 0กับ3มาตัวนะครับ แล้วก็7กับ8มาตัวนะครับ แล้วก็9กับ4มาตัวนะครับนี่อย่างนี้ก็ได้โต๊ดแน่ ถ้าทุกสูตรไม่ผิดท่านถูกหวยแน่3ตัวท่านสมาชิก นะอันนี้มา1ตัวอันนี้มา1ตัวนี่มา1ตัวนะครับนะ นี่ มา1ตัวเลยนะครับ กล้องมุมมัวยังไงไม่รู้นะครับท่าน เดี๋ยวโทษทีนะครับกล้องมันมุมมัวยังไงไม่รู้นะครับนะ กล้องมุมมัว หน้ากล้องมุมมัว <laughs> มุมมัวยังไงไม่รู้ครับ นะ โทรศัพท์ไม่มุมมัวเลยโทษทีนะครับนะเดี๋ยวจับให้เลยจัดให้เลยนะครับ0ตั้งขึ้นมาทีละตัว0 7 9 0 7 4นะครับนะทำทีละตัว0 8 9นะครับ0 8 4นะครับเดี๋ยว3 7 9 3 7 4นะครับ3 8 9 3 8 4อย่างนี้นะครับนี่16คอยดูมาวัดผลกันว่าจะ ป๊อปแชะไหม นี่8ชุดโต๊ดนะครับทำโต๊ดนะ เต็งเดี๋ยวอาจารย์จับอีกทีหนึ่งนี่8ชุดโต๊ดนะครับ8ชุดโต๊ด นี่ครับนะ8ชุดโต๊ด8ชุดโต๊ด ถ้า คัดให้เด่นก็มีอยู่นี่ นะครับคัดให้เด่น ถ้า6กับ8มาตัวมันชน8ก็นี่ตัวเด่นเลยคัดเด่นให้เลยไปซื้อลอตเตอรี่นะจ๊ะนะจ๊ะ คือซื้อลอตเตอรี่เลยนะครับไม่ต้องลังเลเลยนะครับนะ นี่ นะครับ นี่ครับ4ชุด 4ชุด 4ชุด เน้นๆให้แล้วก็4ชุดไปซื้อลอตเตอรี่เลยนะครับนะ บนนะครับ บนนะครับบนบนบน ท่านจะมาชิก เดี๋ยวครับท่านจะมาเช็คที่อยู่ในกลุ่มไลน์นะครับในกลุ่มไลน์นะไอ้ที่ละอีกเครื่องหนึ่งมันยังดึงเข้าไม่ได้ครับขอให้อาจารย์เปลี่ยนใหม่ก่อนเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกทีนึงครับเพราะว่าท่านจะเข้าไลน์ยังไม่ได้เพราะเครื่องอีกเบอร์หนึ่งมันเข้าไลน์ไม่ได้นะครับนะเข้าไลน์ไม่ได้โปรดทราบตามนี้นะครับเดี๋ยวอาจารย์ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะ โทรกลับ ดึงเข้าไลน์ทุกคนนะครับนะไม่ต้องกลัวนะครับนะยังทันอยู่ ตอนนี้คิดหัวไปก่อน นะครับนะ นี่สี่ชุด ดูทาง YouTube ไปก่อนนะครับนี่ ว่าจะมาตัวเนี่ยอันนี้เดินยาวมากตัวนี้นะอันนี้ก็ ยาวอันดับ2อันนี้อันดับ3อันนี้รู้สึกว่าจะเป็น30กว่างวดเนี่ยนะ2ตัวมาตัวแต่ไม่มีหลัก แต่ ได้อีกสูตรหนึ่งก็มีเหมือนกันนะไม่ได้ลงหมดนี่ตัวนี้ยังไม่ได้ลงนะเนี่ย8กับ9ยังไม่ลง เราก็เอา8กับ9มาเคลียร์ตั้งจะพลิก นี่ติดไม่ติด8กับ9เราก็เบา นี่ตัวกันไป นี่8กับอันนี้9นะครับนะ8กับ9มันจะเด่นอยู่1 2 3 4 5 6เหลือ6ชุดนะที่ว่าเด่นๆเนี่ย พอแกะ8กับ9มาตัว เหลือแค่นี้แต่เน้นๆเนี่ย เน้นๆคือ4ชุดนี้นะสวยดีเหมือนกันนะท่านจะชอบตัวไหนชอบไหมชอบไหมนะครับชอบไหมชอบไหม นะ แต่หลัก10เมื่อกี้ปัก6กับ8เนี่ยจานละ8เลย เพราะว่า3หลักนี้ไม่มี6เลยนะครับ3หลักแล้ว6มีตำหนิด้วย0กับ3 7กับ8แล้วก็9กับ4มันไม่มี6เลยหวยรู้มีแค่นี้แหละรวมกันแล้วครับแต่จะไม่รู้จะเข้าเต็งหรือโต๊ดไม่รู้แหละนี่ นะใครว่าไม่เคยถูกหวย3ตัวลองไปดูงวดนี้ โพเชแน่นะขอให้แค่นี้ก่อนนะครับนะกดกระดิ่งปิ๊งปิ๊งติดตามไว้ยังมีข้อมูลดีๆจะมาเสนอนำต่อไปนะครับมาเสนอเป็นข้อมูล ไม่มากก็น้อยละเผื่อนี่เห็นไหมครับตัวเด่นตัวเด่นในนี้อาจารย์ว่าในนี้มี3ตัวนะครับมี3ตัวตัวหายก็คือหายเลยมันหายอะไรครับท่านจะมี หายอะไรครับนี่ หาย มันหาย ไม่มี6ไม่มี5ไม่มี1ไม่มี2 1 2 5 6 1 2 5 6ไม่น่ามี10หน่วยด้วยหรือ3หลักเลยแหละนะครับ แค่นี้ก่อนครับขอให้โชคดีมีชัยกดกระดิ่งติดตามอาจารย์ไว้นะครับท่านจะไม่ผิดหวัง เมื่อวานก็หวยลาวเข้าทั้งบนทั้งล่างนะให้ฟันเลยนะ ฟันนะ2กับ7ให้2 4 2 8นะให้แต่ทางไลน์นะครับหวยลาวนะตอนนี้ให้แต่ทางไลน์ไปก่อนนะครับนะหวยลาวก็เต็มๆเลยนะครับเมื่อวานนี้นะครับแค่นี้ก่อนครับขอให้โชคดีมีชัยสวัสดีครับ